ฤกษ์ใต้งวดที่ 7 ให้ 92 ออก 392 และงวดที่ 8 งวดนี้ 1 กรกฎาคมมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ FC ทางช่องมหาบารมีนำโชค ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ มาเริ่มเก็บข้อมูลกันต่อเลยนะคะ กับแนวทางที่ให้เลขเด่น 92 2 ฤกษ์ใต้ งวดที่ 7 ผลรางวัลออก 392 และนี่ก็คืองวดที่ 8 1 กรกฎาคมมาแล้วค่ะ แต่ก่อนจะไปรับชมมาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือน วิดีโอนี้เป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล L6 และ N3 เท่านั้นค่ะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภท และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ มาแล้วค่ะ ตามจั่วหัวกันเลย มาตามสัญญาสำหรับแนวทางฤกษ์ใต้ สถิติมีถูกชนิด 2 ตัวตรง ติดต่อกันเป็นงวดที่ 7 แล้วค่ะ ถูกตรงๆไม่ต้องกลับทั้ง 7 งวด สถิติงวดก่อนหน้านั้นทีมงานไม่มีข้อมูลนะคะ อาจจะมีถูกมากกว่านี้ แอดมินขอยกตัวอย่าง 3 งวดล่าสุดค่ะ งวด 16 พฤษภาผลรางวัลออก 309 และ 87 ปรากฏว่าให้ถูก 87 ตัวตรง งวด 1 มิถุนาผลรางวัลออก 352 และ 20 ปรากฏว่าให้ถูก 20 ตัวตรง งวด 16 มิถุนาผลรางวัลออก 392 และ 06 ปรากฏว่าให้ถูก 92 ตัวตรงเป็นงวดที่ 7 สำหรับแนวทางวันนี้ 1 กรกฎาคม 2 ฤกษ์ใต้ ให้เลขเด่นมาที่เลข 1 4 8 9 และชุด 2 ตัวมีเลข 11 14 18 19 41 44 48 49 81 84 88 89 91 94 98 และ 99 มาลุ้นกันค่ะสำหรับหวยซองฤกษ์ใต้ งวด 1 กรกฎาคมนี้ แคปหน้าจอไว้นะคะ และนี่ก็คือคลิปที่ทางช่องมหาบารมีนำโชคได้นำเสนอในงวดที่แล้วค่ะ มาเก็บข้อมูลกันต่อจากสถิติการออกรางวัลย้อนหลัง 10 ปี แนวทางที่ 1 กำหนดการออกสลากงวด 1 กรกฎาคม ปี 2568 ตั้งแต่ 1 กรกฎาคม ปี 58 ดูสถิติข้อมูลตามภาพนะคะ ถ้าตัวหนังสือเล็กให้ใช้นิ้ว 2 นิ้วจิ้มที่หน้าจอ แล้วลากขยายภาพก็จะใหญ่ขึ้นมาค่ะ แอดมินจะยกตัวอย่าง 3 งวดล่าสุด คือ 1 กรกฎาคม ปี 65 ได้เลขเด่นคือ 512 ผลรางวัลออก 417 ปรากฏว่าถูกเลขเด่น 1 งวด 1 กรกฎาคม ปี 66 ได้เลขเด่น 416 ผลรางวัลออก 605 ปรากฏว่าถูกเลขเด่น 6 งวด 1 กรกฎาคม ปี 67 ได้เลขเด่น 601 ผลรางวัลออก 503 ถูกเลขเด่น 0 สำหรับงวดนี้ 1 กรกฎาคม ปี 68 ได้เลขเด่นคือ 508 เก็บข้อมูลไว้เทียบกันนะคะ แนวทางที่ 2 แนวทางสถิติสลากออกตรงกับวันอังคารงวด 1 กรกฎาคมนี้ สลากออกตรงกับวันอังคาร สถิติตั้งแต่งวดวันอังคารที่ 1 มิถุนาปี 64 ดูสถิติข้อมูลตามภาพนะคะ แอดมินขอยกตัวอย่าง 2 วันล่าสุด คือวัน 1 ตุลาปี 67 ได้เลขเด่น 6 7 3 3 ผลรางวัลออก 665 ปรากฏว่าถูกเลขเด่น 6 งวดอังคารที่ 1 เมษาปี 68 ได้เลขเด่นคือ 1866 ผลรางวัลออก 867 ปรากฏว่าถูกเลขเด่น 6 และเลขเด่น 8 สำหรับอังคารที่ 1 กรกฎาคมนี้ ได้เลขเด่นคือ 6 9 6 8 เก็บข้อมูลไว้เทียบกันนะคะ แนวทางที่ 3 เป็นแนวทางเลขไหล ปี 68 สถิติตั้งแต่งวดอังคารที่ 1 มิถุนาปี 64 สถิติดูตามภาพนะคะ แอดมินขอยกตัวอย่าง 3 งวดล่าสุด งวด 1 มิถุนาได้เลขเด่น 0 9 8 7 ผลรางวัลออก 352 และ 20 ปรากฏว่าถูกเลขเด่น 0 งวด 16 มิถุนาได้เลขเด่น 520 ผลรางวัลออก 392 และ 06 ปรากฏว่าถูกเลขเด่น 2 เข้าที่หลักหน่วยบน และเลขเด่น 0 เข้าที่หลัก 10 ล่าง สำหรับงวดนี้ 1 กรกฎาคมได้เลขเด่น 9 2 0 6 เก็บข้อมูลไปเทียบกับ 2 แนวทางข้างต้นนะคะ แอดมินสรุปเลขเด่นทั้ง 3 แนวทางให้ตามนี้ค่ะ แนวทางที่ 1 มีเลขเด่นคือ 508 แนวทางที่ 2 มีเลขเด่นคือ 6 9 6 8 แนวทางที่ 3 มีเลขเด่นคือ 9 2 0 6 จากสถิติทั้ง 3 แนวทาง จะพบได้ว่าเลขชนกัน 2 แนวทาง ที่เลข 0 8 9 และ 6 รอลุ้นไปด้วยกันนะคะ วิดีโอนี้เป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทาง แล้วมาเก็บข้อมูลกันต่อในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Sorry ass DJ.